โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอน สาม ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลกุดกว้าง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นโดยก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ เดิมอาศัยศาลาการเปรียญ วัดจูมพลบ้านหนองไผ่เป็นสถานที่เรียน โดยมีนายดุสิตคำเง่าเป็นครูใหญ่ ต่อมานายดุสิตคำเง่าได้บริจาคที่ดินเป็นที่ปลูกสร้างโรงเรียน มีเนื้อที่ เก้า ไร่ สอง งาน แปดสิบ ตารางวา คณะครู ชาวบ้านหนองไผ่ และชาวบ้านโนนสะอาด ได้ช่วยกันบริจาคเงินสมทบ กับเงินงบประมาณของทางราชการ สร้างอาคารเรียนจนแล้วเสร็จ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ได้พัฒนาอย่างเรื่อยมา จนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำเขต โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School ภายใต้กลุ่มมิตรผลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คติพจน์ของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้เป็นเลิศเชิดชูคุณธรรม นำพลานามัย ร่วมใจชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน เก่ง ดี มีจิตอาสา สีประจำโรงเรียนคือ ชมพูฟ้า สีชมพู หมายถึงความรักสถาบัน และสีฟ้า หมายถึงความมั่นคงและความสดใส อักษรย่อของโรงเรียนคือ นอหนู ผอผึ้ง สอเสือ ตราประจำโรงเรียน คือ อนุสาวรีย์ของคุณพ่อดุสิตคำเง่า จูงมือเด็ก ครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน ผู้บริจาคที่ดินเป็นที่ปลูกสร้างโรงเรียน วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์ เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามแนวทางศาสตร์พระราชา บูรณาการเทคโนโลยี ร่วมพัฒนากับภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างผู้เรียนไปสู่วิชาชีพที่ตนถนัด และเป็นพลเมืองที่ดี ปัจจุบันมีนางดารุณีศรีบุรินทร์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน สิบเก้า คน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน โดยมีจุดเน้นในการจัดการเรียนรู้ในแต่ละระดับชั้นดังต่อไปนี้ ระดับปฐมวัย การจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดแบบไฮสโคปและบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา เน้นการอ่านออกเขียนได้ โดยประยุกต์หลักสูตรโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม และอุปกรณ์คลิกเกอร์ในการจัดการเรียนการสอน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เน้นการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ระดับอาชีวศึกษา โรงเรียนบ้านหนองไผ่ดุสิตประชาสรรค์มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาไทยให้มีคุณภาพ ตั้งเป้าในการเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างยั่งยืน